สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดเมนูต้มจืดเกี๊ยวหมูบดนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือหมูบดของเรานะคะ เราปรุงรสด้วย น้ำมันหอยไข่หนึ่งลูก แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ปั่นเลยจ้า ปั่นให้ละเอียดเลย ปั่นปืดๆออกมาหน้าตาก็แบบนี้เลยค่ะ ห่อเกี๊ยวเราก็ห่อบ่เป็นนะคะ ทุกคนค่ะ ก็แบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆค่ะ <laughs> ห่อไม่เป็นก็ทำแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ แค่นี้เลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะคะ เกี๊ยว เกี๊ยวของเรา ห่อไม่เป็นแล้วก็เอาหมูวางแล้วก็แปะซ้ายแปะขวาแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้ว ใส่พริกไทยแล้วก็โรยหอมกระเทียมเจียวนะคะ โรยกระเทียมเจียวลงไปแล้วก็เราสิใส่น้ำทีหลังนะคะ ทุกคนค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า ต้มจืด เกี๊ยวหมูบดของเรานะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ